ดูแล้วมันจะลำบาก ความชอบนะครับผมว่า
สวัสดีครับ
นี่อะไรแด่ดอเดี่ยวนะครับพรรคเขียวในตำนาน
สวัสดีครับ
อะไรสหาย
อะไรครับ
อ่ะเอาเย็นด้วย
สายฮาดอเดียวแห่งพรรคเขียว
น้าดอเดียว
เอาตักด้วยตักด้วยตักด้วย
จรรโลงโลก วัยห้าสิบสามผู้แบ่งปันน้ำมันกัญชา
ห้าสามผู้แบ่งปันน้ำมันกัญชาคือนิยามผู้งดงามในหัวใจ
งดงาม อ้าว
ไฟจะรุ่งร้องเล่นเต้นชูป้าย
อยากให้เธอยิ้ม
อยาก เป็นรอยผิด
เป็นรองรอยพิมพ์
ที่ติดตรึง
ที่ติดตึง
อ่าน
ถึง
ถึง
เองไหม
มุหมายมุ่ง
หมาย
อ่านเองไหม
นามประกาศเดชมากณพัทลุงผู้พดุงสู่สุคติ
นี่เลย
นินิรันดรโอ้โหด้วยรัก
ผมต้องให้พี่ซ่า
ต้องพิซซ่าพูด
อธิบาย
อ่า
ในของเขา
ไม่แต่แกพูดอีกทีนึงเอาพิซซ่าเลยดีกว่า
เขานะครับ
อ่ะพิซซ่า
พี่อาซ่า
พิซซ่าเขียนเองป่ะครับไม่ได้ก๊อปใครมานะอ่ะ
เขียนเอง เขียนเองต้องอ่านเองครับ
ครับผม
แด่ดอเดียวพรรคเขียวในตำนาน
อืม
อะไรสายหานาดอเดียว
อืม
แห่งพรรคเขียวจรรโลงโลกวัยห้าสิบสาม
อืม
ผู้แบ่งปันน้ำมันกัญชาคือนิยาม ผู้งดงามในหัวใจใฝ่จรุง
โอ้
ร้องเล่นเต้นชูป้ายอยากให้เธอยิ้ม
อ่า
เป็นรอยพิมพ์ที่ติดตรึง ถึงหมายมุ่ง
โอ้โห
น้ำประกาศเดชมากณพัทลุงผู้ประดุงสู่สกตินิจนิรันดร์ด้วยความอาลัยรักจากต้นตำรับศิลปินจิตอาสา
โอ้โห
น้องหมาว่า
นักร้องพันหน้าซ่ามาวเก้ากยสองห้าหกสี่ครับพี่น้อง
ครับผม ยังอยู่ฮะ
ยังอยู่
พร้อมกับต๊อกสุปกรณ์กิจสุวรรณครับ
ครับผมอ่าพี่ต๊อกพูดถึงโดดเดี่ยวนิดนึง
อนสด้วยกัน
ครับผมก็ ขอบคุณด้วยฮะพี่เดี่ยวนะฮะแล้วก็ที่สร้างวันนี้ขึ้นมาแล้วก็ถึงเขาจะจากไปแล้วแต่ สิ่งที่เขาสร้างมาก็ยังอยู่นะฮะแล้วก็แจกน้ำมันกัญชา ไปถึงพี่ซ่านะฮะจนพี่ซ่าเนี่ยเป็นมะเร็ง
แล้วหาย
หาย ตอนนี้แต่กลัวอย่างเดียวกลัวมายิงครับผม
ทำไม
ยอด
ยังไงครับพี่มายิง
เขาเพลงเขาเพลงเขา
ใช่ไหมตอนนี้ เขากลัวลุงตู้เหงา
ครับ
เขาก็เลยไปอยู่ด้วยแค่นั้นเองครับ
อ๋อ อ๋อแล้วพี่ซ่าไม่ไปอ่ะพี่ดาว
อ๋อ พี่ซาตามไหม
ไอ้เรื่องของกูกูยังไม่ไป
อ๋อยังยัง
ถ้ากูไปใครจะเขียนกลอนให้กู
เออใช่
เอาเพลงเพลงสักเพลงนี้หนึ่งเพลงฝากฟังไง
วันนี้มีเรื่องกัญชามีประโยชน์หนักหนา
อ่ะ
น้ำมันกัญชารักษาตะคลั่ง
แต่แต่
ภูมิปัญญา อดีตที่เคยได้ฟัง
จ้ะ
ใส่กับข้าวรสแซ่บตามสั่งอร่อยร้อยจังมีตั้งนานเน่
โอ้
เคยได้ยินเรื่องบ้องกัญชาเสพติดโหยหา
ว่า
ดูดกัญชายิ้มมีเสน่ห์
ใช่
กับแกล้มของหวานสำราญเบิกบานฮาเฮ บางคนตาเยิ้มจนเลนักร้องลิเกก็แค่รื่นรม
นี่
ยา แพงๆหรือจะมาสู้
ใช่
สมุนไพรรุ่นปู่เอาอยู่นะท่านผู้ชม โรคมะเร็งพากินสันเด็กชักเป็นลมอัลไซเมอร์ควรค่านิยมควรชื่นชมให้เป็นออย ลมหายใจแค่ปลายอุโมงค์ปลดล็อกตามประสงค์มาเชื่อมโยงแล้วคงสารต่อ เป็นสมุนไพร ประจำชาติจดพรบเป็นทางด่วนที่ต้องเฝ้ารอ น้ำมันกัญชาพรรคเขียวนี่หนอขอส่งเสริมเอ่ยปรบมือหน่อย เดี๋ยวไปฟังสวดอภิธรรมกันครับ
โอเค
ด้วยความอาลัยรักจากใจจริงจากกวีศรีงานศพทราบมาวะ
ขอบคุณมากมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
เดี๋ยวเอาหนังสือมาให้ ชายเป็น
แล้วงานพี่ผมจะเขียนกลอนพี่เหมือนกัน
คุณไม่ต้องเสือก
จองแล้วจองแล้วจองแล้ว มีจองแล้ว
อันนี้ไปติดด้วย
อ่ะ
เชียร์ไม่เคยออกงานเนี่ยคนนี้
ไม่เคยออก
เออ
อ่ะเริ่มเลย
พูดใหม่พี่นับมาเลย
มะเร็งรุ่นพี่รุ่นน้อง
ห้าสี่สามสองสวัสดีครับพี่ซ่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ต้นตำรับพันหน้าสร้างมา
ใครล่ะครับ
เมื่อ สิบสอง ปีที่แล้วผมเป็นมะเร็ง หลังจาก สิบ ปีที่ผ่านมาแล้วก็ สอง ปีหลังเนี่ยได้มาเจอลุงตู้แล้วก็มาเจอดอเดี่ยว ซึ่งเป็นสายฮา
มีเพลง
แต่ผมเคยพูดเล่นนะครับ
มีเพลงด้วย
ดอเดี่ยวสายฮาแต่ออซ่าสายหื่น หื่นความบันเทิงครับพี่น้อง ก็เลยได้ น้ำมันกัญชามาจากน้าเดี่ยวนี่แหละแล้วก็ตัวเองก็หาย ครบ สิบสอง ปีที่ผ่านมาหายขาดแล้ว แล้วก็มีโอกาสได้มาเจอหลานนกอิตาลี ซึ่งเป็นมะเร็งรุ่นน้อง ผมเป็นมะเร็งลำไส้ระยะสุดท้ายแล้วหายแล้วตอนนี้น้องนกก็หายแล้วเหมือนกันก็เลยวันนี้ มามอบหนังสือมะเร็งหัวเราะที่ผมเขียนให้เวิร์กพอยต์พับลิฟชิ่งตอนนี้ก็ไม่ได้พิมพ์แล้วให้เสียบุ๊กจัดจำหน่ายเหลือไม่กี่เล่มผมเอาไว้ให้อย่างเดียวครับผมไม่ขายครับมอบให้หลานนกอิตาลี แล้วก็เดี๋ยวมีโอกาสมีเวลา เราจะให้กำลังใจไปให้กำลังใจคนที่เป็นมะเร็งด้วยกัน
เดี๋ยวเราไปล่ามะเร็งด้วยกัน
ไปล่ามะเร็งด้วยกันไปล่าให้มันหายไป
ใช่ค่ะตอนนี้นะคะในอนาคตเรากำลังจะมีหน่วยล่ามะเร็งนะคะ
ครับมะเร็งเรียลลิตี้ครับเราไปแบบไปร้องเพลงให้กำลังใจไปเยี่ยมคนป่วยช่วยคนเจ็บเก็บคนตายขายอารมณ์ขันแบ่งปันความสุขในชีวิตที่เหลืออยู่ครับ
มะเร็งนี่คือมันน่ากลัวนะคะแต่ว่าเราจะทำยังไงให้มะเร็งไม่น่ากลัว
เราต้องละลายพฤติกรรม
เราจะต้องละลาย
เอาความบ้าเอาความฮาข้ามมะเร็งเหมือนผมเคยเป็นมาแล้วจนคุณหมอถามว่าตกลงมึงเป็นมะเร็งหรือมึงเป็นบ้า แล้วหมอที่รักษาผมตอนนี้ก็ตายไปแล้วครับผมแต่งเพลงให้ท่านด้วยหัวใจที่ปวดร้าว ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะ
สักนิดหนึ่ง
คุณหมออภิสิทธิ์วัตยานที่โรงพยาบาลนพรัตน์ครับ
ครับ
ท่านเป็นหมอที่น่ารักมาก
มีข่าวสั้นแทรกเข้ามานะ
เครียด
ครับ
หมอบอกว่าตรวจพบมะเร็งในวันนั้นปุ๊บ หมอบอกพร้อมเมื่อไหร่ผมบอกว่ารออะไรผ่าวันนี้เลยหมอ
ผ่าเลยครับ
โอ้โห
เป็นคนไข้คนแรกที่ ไม่เคยกลัวเข็มผ่าก็ผ่าเลย แล้วก็ถามหมอด้วยว่าผมเป็นมะเร็งหรือเปล่า หมอก็บอกว่าเพิ่งเคยเจอคนไข้คนแรกเนี่ยที่กล้าถาม หมอก็เลยว่ารู้ไหมว่าการเป็นมะเร็งลำไส้มันอยู่ที่การบริโภค แล้วก็ความเครียด หมอก็เลยบอกว่าต้อง ดูแลอาหารการกินเรื่องโปรตีน แล้วก็ตระหนักที่สุดก็คืออย่าเครียด หมอบอกว่าเขาชอบตลกคณะหนึ่งมาก ถ้าคุณหาย ผ่าตัดเสร็จปุ๊บออกไปต้องเที่ยวดูตลกมั่ง
อ่ะเดี๋ยวไปไปข้างหน้า
โดยเฉพาะคณะซ่ามาวอ
ไปก็เราไปข้างหน้าเลย
เรามาเรามามอบก่อนรับมอบกันก่อนรับมอบกันก่อน
มาตามมาเดี๋ยวไปหมดข้างหน้าเลย
พี่ต๊อกคะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
พี่ต๊อกมาเป็นสักขีพยาน
ข้างหน้าด้วยวะ
ต้องมาเป็นสักขีพยานด้วย
ข้างหน้าก็ได้
จอยถ่ายให้หน่อยเอาเอาที่พี่ต๊อกก็ได้ค่ะ
นนทนาคร คุณแอคคาราบาว ยืนยงโอภาคุณในวันนี้ก็ได้มาร่วมรับเป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิธรรมในค่ำคืนที่สอง การบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมศพนั้นก็มี วันนี้เป็นคืนที่สองนะ เพราะฉะนั้นบรรดาคณะญาติและผู้มีเกียรติทั้งหลายที่ได้มาถึงแล้วก็ถือโอกาสเรียนเชิญได้เข้ามาภายในศาลาเก้า ขอเจริญพร
คุณแอดคาราบาวหรือ ยืนยงโอภาคุณนะครับ จุดเทียนจุดธูปที่หน้าหีบศพครับดรพิพัฒน์ นนทนาธรนะครับ ครับ ขอเรียนเชิญคุณแอดคาราบาวหรือนายยืนยงโอภาคุณนะครับได้ปรากฏไฟที่หน้าพระพุทธนะครับขอเรียนเชิญครับ
พี่ชายลุงตู้นะครับพี่ชายคุณบรรทูนิยามาครับ
ครับเชิญจุดธูปนะครับผม กดสวิตช์ไฟนะครับ
คาราบาวยืนยง คุณก็ได้จุด ธูป จุดเทียน
เรียบร้อยครับขอบคุณครับกลับมาที่เดิมครับผม ครับก็เรียนเเชิญประธานในพิธีที่จะจุดเทียนธูปที่หน้าหีบศพนะครับ ขอเรียนเชิญดรพิพัฒน์
ใจนะครับ
นนท
ทุกท่านถวายเรียบร้อยนะครับเชิญนะเก้าอี้ด้านหลังเตรียมกรวดน้ำด้านหลังนะครับขอเรียนเชิญครับ
กราบพร้อมแล้วขอเรียนเชิญไหว้พระรับศีลพร้อมกันนะครับ อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา
โดยเฉพาะคณะเจ้าภาพ
สักกา
ที่มาในค่ำคืนนี้
ก็จบไปนะครับสำหรับการสวดอภิธรรมศพ
จึงทางคณะเจ้าภาพก็ต้องขอขอบคุณบรรดาคณะญาติ
นะฮะ
และแขกผู้มีเกียรติทั้งหลายเป็นอย่างยิ่ง
น้าเดี่ยวประกาศเดชมากณพัทลุง
ในค่ำคืนนี้
นะฮะในค่ำคืนที่สอง
สิ่งหนึ่งประการใดที่อาจจะเกิดขึ้นกับการต้อนรับไม่ทั่วถึงไม่ได้ทักทายปราศัยเป็นกันเอง
ไม่เป็นไร
ขาดตกบกพร่องสิ่งหนึ่งประการใดแล้วนั้นทางคณะเจ้าภาพก็ต้องขออภัยไว้ในโอกาสนี้ด้วย แต่ขอขอบคุณบรรดาคณะญาติและแขกผู้มีเกียรติทั้งหลายโดยทั่วหน้ากัน สำหรับการบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมศพของคุณประกาศ เดชมากณพัทลุงใน ก็จะมีการสวดพระอภิธรรมถึงวันเสาร์ที่สิบสี่
คนละหนึ่งงานนะครับ แล้วคนละหนึ่งงานครับ
ขอขอบคุณบรรดาคณะญาติและแขกผู้มีเกียรติทั้งหลายทุกคนทุกท่านที่ได้มาร่วมในการบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมศพของคุณประกาศ เดชมากณพัทลุงในค่ำคืนนี้เป็นอย่างยิ่งสิ่งหนึ่งประการใดที่อาจจะเกิดขึ้นกับการต้อนรับไม่ทั่วถึงไม่ได้ทักทายปราศัยเป็นกันเองหากตกบกพร่องสิ่งหนึ่งประการใดแล้วนั้นทางคณะเจ้าภาพก็ต้องขออภัยไว้ในโอกาสนี้ด้วย และขอขอบคุณบรรดาคณะญาติและแขกผู้มีเกียรติทั้งหลายโดยทั่วหน้ากันขอเจริญพร
คีโตเขากินไขมันนะ เขาเน้นไขมันนะคีโตอ่ะ